ตอนนี้น้ำนมเพิ่มขึ้นจาก 2 ถึง 4 ออนซ์เป็นประมาณ 18 ถึง 20 ออนซ์ สต็อกน้ำนม 340 กว่าถุง ชื่อแม่ใหม่ ตอนนี้มีลูก 2 คนค่ะ มีน้ำนมน้อยค่ะ นมไม่ค่อยคัดเต้า ไม่มีสต็อกนมค่ะ เคยทานน้ำหัวปลีแล้วก็น้ำขิงก็ไม่ได้ผลเท่าไหร่ รู้จัก Jessie Mum ใน Facebook ดูในเพจแล้วรีวิวเขาเยอะค่ะ แล้วก็เห็นเขามีสต็อกเยอะ แล้วก็เลยตัดสินใจลองสั่งซื้อมาทานดู ประมาณ 2 วันค่ะ 4 เม็ดก็เห็นผลเลย มีอาการคัดเต้าบ่อย แล้วก็มีจี๊ดๆบ้างอะค่ะ แล้วก็มีน้ำนมไหล ตอนนี้น้ำนมเพิ่มขึ้นจาก 2 ถึง 4 ออนซ์เป็น 16 ถึง 18 ออนซ์ค่ะ ถ้าเป็นช่วงกลางคืนตี 2 ตี 3 นี้ตื่นมาปั๊มก็ประมาณ 18 ถึง 20 ออนซ์ สต็อกน้ำนม 340 กว่าถุง ตู้แช่ที่บ้านจะไม่พอแล้วก็ฝากตู้ไอติมค่ะตอนนี้ ก็อยากจะฝากนะคะ แม่ๆที่น้ำนมน้อยนะคะ อย่าเพิ่งท้อ ลองมาทาน Jessie Mum ดูค่ะ แล้วจะเห็นผลแล้วก็มีสต็อกเหมือนแม่ใหม่แล้วก็แม่ๆท่านอื่นค่ะ